ครับวันนี้เราก็มาเจอ โปรนะฮะไม่ใช่ pro player โปรแกรม <laughs> hack map อันนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกฮะแต่ว่าเล่นไปเล่นมามันก็ต้องมีต่อมเอ๊ะบ้างนะ เพิ่งเล่นตอนเมื่อกี้เลยฮะ วันนี้เป็นวันที่ 13 สิงหานะฮะก็เราเล่นเป็นบิโลเนาะก็ฟาร์มปกติเลยฮะอันนี้ตอนแรกนี่ไม่รู้ว่าเขาใช้โปรไงก็เลยก็ฟาร์มไปปกติ เดินเกมอะไรก็เดินปกติเลยนะจนรู้ว่าเขา hack map นี่แหละก็เลยเปลี่ยนวิธีเล่นนิดนึงเลิกดักนะฮะ เล่นบิโลก็เริ่มฟาร์มที่ blue นะฮะเริ่มฟ้าเนาะเพราะว่าตัวนี้ใช้ mana ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ถ้ามีลด cooldown ฮะมันจะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ไปจบที่เลน carry นะฮะซึ่ง carry เราเป็นเซริก้าเนาะฝั่งนู้นเป็นอีลินนะฮะ ก็ฟังไปไม่ได้มีอะไรนะจนไอ้นี้เริ่มเอ๊ะละแบบ จังหวะเป๊ะมาก แต่ถามว่ามั่นใจหรือยังต้องบอกว่ายังนะแต่รู้ว่าเขาลัดโคตรเป๊ะเลยดูได้ไงว่าเลือด creep เราเหลือเท่านั้นแล้ว skill เท่านั้นจะตายเนาะ ช็อตนี้ก็เล่นพลาดไปนะเขาก็ได้เก็บ kill ไป อันนี้ผมพลาดเองเต็มๆเลย เขาก็เกิดจัดๆเลยฮะอันนี้ไล่ gank ไปได้หลายตัวนะฮะ แล้วพอผมเกิดมาใหม่เนาะก็กะเนียนไงฮะไปเอามังกรแล้วค่อยไป เล่นเลนบนนะฮะ กะแบบ เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่เอามันต้องเล่นไม่เป็นแน่ๆเลยตอนนี้ผมอยู่แรงต่ำเนาะก็อีลินเจ็บใช่ไหมฮะ ก็วิ่งไปฮะ มังกรฮะกะเอาเต็มที่ฮะ ตรงนี้คือเช็คก่อนทุกพุ่มเลยนะว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมนะฮะจะได้ไม่มีใครมาลัดผมไงแต่ว่าถามว่า ลัดง่ายไหมก็ไม่ง่ายหรอกครับผมมี punish เนาะก็เปิดไปนะฮะ แล้วดูตรงจังหวะที่มังกรใกล้ตายนะฮะมันจะมีอยู่ตัวนึงมันโผล่มาแบบกะมาลาดอ่ะ ถ้าไม่ได้เอา punish มานี่ก็คงสุ่มเสี่ยงนะฮะ อันนี้สงสัยสุดๆแล้วว่า hack map ป่าวะ map เราสว่างสำหรับเขาหรือเปล่า แล้วคือดูการวิ่งไล่นะปกติ carry มันวิ่งไล่ป่าแบบนั้นนะ แปลกป่ะทั้งที่เลือดเราก็เต็มนะเลือดเราไม่ได้แบบน้อยอะไรเลยนะ ตอนนี้คือสงสัยสุดๆแล้วนะว่า map เราอาจจะสว่างสำหรับตัวอีลินเนาะส่วนตัวอื่นนี่ เฉยๆนะเสร็จแล้วก็ไปเติมไฟนะฮะสังเกตว่ามีผมมีเคสใช่ไหมเดินไปพยายามจะไปปิดหลังเนาะแล้วดูเขาวิ่งฮะจังหวะโคตรเป๊ะเลยนะฮะปิดหลังไม่ได้ เหมือนเห็นว่าเราจะเดินผ่านไปปิดหลังเขาเขาถอยไปทิ้งให้อารัมตายแบบงงๆนะฮะอันนี้ผมค่อนข้างชัวร์ละอารัมอะไม่ได้ hack แต่ไอตัวอีลินน่ะ hack แง่ๆนะ พอเราไปวน creep เสร็จนะแล้วก็จัดให้โกเวล่านะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าใช้ skill พลาดนะซึ่งก็โอเคไม่เป็นไร หาโอกาสเล่นใหม่เราพลาดเราไม่ตายไง แล้วก็ตรงช็อตนี้ด้วยความที่ mage เราเขาทิ้งป้อมนะก็ได้พยายามไปกัน creep ให้เขาอยู่แต่ว่า ไม่ได้นะเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน ตรงนี้เลนกลางคือพังเลยนั่นนะ แล้วพอเรา reset ก็ กะไป เอาเลนมังกรนะฮะเห็นมีประเด็นเนาะ แน่นอนว่ามันไม่ทันอยู่แล้วฮะเซริก้าไม่ใช่อะไรที่จะหนีเร็วขนาดนั้นนะฮะก็ฟาร์มเลสแล้วก็รอเขาดัน creep มานะฮะ ป้อมข้างนอกก็ต้อง
น่าจะเรียบร้อยอ่ะเออ
ระแวงนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันมีอารัมไง ถ้าเราเข้าไปแล้วอารัมจับแบบนี้ตัวแตกนะฮะ พยายามหาจังหวะที่เราผลักโกเวล่าออกห่างจากอารัมได้แล้วเราจะได้ kill อันนี้เป็นวิธีเล่น ตรงนี้คือเขาไว้ใจอารัมไปอารัมเขาเดินพลาดนะฮะผมก็ตามฮะ กะไปเก็บอารัมเต็มที่นะฮะปรากฏว่าโดนดักแล้วก็แตกไปนะจะเห็นว่าตอนนี้อีลินค่อนข้างเป็นตัวปัญหาเลยนะในหลายๆแง่นะฮะ แล้วก็ พอจะรู้แล้วว่าไอ้ตัว cooldown ฮะมันยังไม่พอนะฮะ อาจจะต้องแบบสลับรองเท้านิดนึง ซึ่งเราก็ต้องรู้นะว่าพอสลับรองเท้าไปแล้วเนี่ยโกเวล่าจะตีเราแรงมากนะฮะแล้วก็ อาจจะโดนฟอร์เรนซีซีได้มันมีปาดอกใช่ไหมมันมินิ stun ใช่ไหมฮะแล้วก็อีลินจะยิงเราแรงมากนะฮะอันนี้ต้องรู้ก่อนเนาะถามว่าสลับไหมก็สลับฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากได้ cooldown นะฮะเอาไว้สำหรับเล่น ใช้ skill 2รัวๆนั่นแหละนะฮะ แล้วพอสลับรองเท้ามาก็ได้ใช้ทันทีเลยฮะ สลับไปไม่เสียเปล่าฮะ ได้ double kill มาทั้งฟลอเรนติโนแล้วก็ตัวอีลินนะฮะเสร็จแล้วก็ใส่เกียร์หมาเลยฮะวิ่งไปแล้วก็ไปฟาร์มต่อฮะเพราะว่าตัวบิโลมัน regen ได้นะหา creep แล้วก็ regen ได้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วฮะ ถามว่ากลับบ้านได้ไหมอย่าลืมว่ากลับบ้านไปแล้วก็ได้มาวน creep อยู่ดีนะเพราะงั้นเรา เอาเวลาที่จะวน creep อยู่ดีที่ว่าเนี่ย ไปวน creep ไปเลยเนี่ยโดยที่ regen พร้อมกันเนี่ยมันก็ประหยัดเวลาดีกว่าไงแต่ว่าที่ต้องระวังคือถ้าอีกฝ่ายรู้นะฮะแล้วเขาวิ่งมาพยายามมาย้ำ damage ใส่เราเนี่ยแล้วก็ตายนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าอินตายไปแล้วฮะมันไม่เห็นหรอกฮะเราก็จัดไปเลยฮะตอนนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าคนที่ hack map มีอยู่ตัวเดียวนะคือไอตัวอีลินนั่นแหละ พอวน creep เสร็จเห็นไหมฮะเลือดเต็มเลยนะอันนี้ผมก็จะไปดักตรงมังกรนะฮะ จะดูว่าเขาจะมาเปิดมังกรไหมเราจะได้แบบกะเข้าไปแบบเก็บอีลินนะซึ่ง ดูเขาทำนะ เหมือน ไม่รู้เลยนะ เจอแบบนี้คือไม่รู้เลยว่ามัน hack นะแบบโอ้โหใช้ skill ใส่แบบนี้แล้วโอเค เลิกดัก 100% ละรู้ละ ผมก็เลยเดินสลับไปเอา Dark Slayer นะ ปรากฏว่าพอใกล้ตีเสร็จนะสภาพตามที่เห็นเลยฮะ มีคนรู้ดีฮะ แล้วช็อตเนี้ยคุณผิดพลาดได้ไง ดีนะเซริก้าเอาให้ได้ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรฮะแล้วก็ฟาร์มไปตามปกติเนาะ หาของเอาไว้มา burst ใส่ carry ให้มันแบบทีเดียวแตกนะฮะ ตรงนี้ก็เห็นเจลิก้าเขาเปิดมังกรคนเดียวนะฮะก็วิ่งไปเติมปรากฏว่าเจอซิเนเทียเขาเดินพลาดนะฮะ ก็ค่อนข้างชัวร์ว่าซิเนเทียไม่ได้ hack เราก็ลงโทษเข้าไปแล้วก็เก็บ object นะฮะช็อตนี้ตัว carry ของเราอะต้องรวยเนาะ เพราะว่าถ้า carry รวยนี่มันสามารถเอาไปแบก late game ได้ไงส่วนตัวไอ้บิโลอะ late game มาไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วสู้ carry ตรงๆยากแล้วฮะ ก็ต้องดูของก่อนนะฮะถ้าของมาพอกันเนี่ย late game มาเนี่ย carry เราอะเก่งนะ ตรงนี้ผมก็ไปทำ creep ข้างนะฮะอย่าลืมทำ creep ก่อนบวกนะแล้วปรากฏว่า carry เราตัวแตกไปแล้วฮะ อันนี้ก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะฮะ จังหวะนี้เพื่อนก็ไป fight เนาะแล้วก็ตายนะฮะน่าจะแพ้ fight เลยแหละผมก็ ไม่ได้ทำอะไรฮะตรงนี้เราไปไม่ทันอยู่แล้วเราทำเลนนะฮะ จะสังเกตว่าฝั่งเขาอะปล่อย Dark Slayer ผิดเลนนะฮะซึ่งดีแล้วเพราะเราอยู่เลนเนี้ย creep มันดันสูงไง ถ้าเขาปล่อยเลนนั้นอะเลนเราอะ ไอตัว creep อะจะเข้าถึงป้อมนะฮะแล้วมีสิทธิ์ป้อมแตกได้เลยนะอันนี้ ปล่อยดีๆนิดนึงนะฮะ ถามว่าผมจะดันไปจนสุดไหมไม่สุดอยู่แล้วฮะอีลินมันรู้ฮะผมไปคนเดียวฮะ map เราสว่างฮะอย่าเล่นแบบนั้นนะ ก็ใจเย็นๆนะกลับมากันบ้านเนาะตอนนี้ Dark เสียฟรีแล้วนะ เนี่ยฮะ เจอไปนะฮะ เขาปาดอกมาแล้ว stun กึกเลยแล้วพยายาม burst ละมันตีไปเข้านะฟอร์เรนเข้าหนาอยู่นะ แล้วก็ตายไปนะฮะหลังจากนั้นมาผมรู้แล้วว่าต้องสลับรองเท้ากลับเป็นรองเท้ากันซีซีเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกรองเท้านะฮะ แล้วระหว่างที่เราตายก็ป้อมล่างของเราก็แหกไปนะฮะมีเฮโน่กันบ้านคนเดียวเนาะ ตรงเนี้ยถ้าเขาบุกดีๆอ่ะจบแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่มีแต่ hack map แต่ไร้สมองนะฮะ ก็ตามที่เห็นเลยฮะมันไม่แตกฮะ ตัวเฮโน่มันย้อนเวลาออกป้อมคืนมาได้ไงฝั่งนั้นก็เลยเสียเวลาทำลายป้อมอีกรอบนึงนะฮะรอดเลยไม่จบเกม ก็ถ้าโกเวล่ารอดก็เราก็ไปปิดทันนะเพราะว่าเราเดินเร็วกว่าเขาเยอะนะฮะ แล้วดูนะฮะผลจากการฟาร์มมาทั้งเกม จังหวะนี้คือจังหวะสะใจสุดละคือผมต้องไปฆ่าอีลินให้ได้ถ้าฆ่าอีลินได้เพื่อนเรามีสิทธิ์จบเกมสูงมากนะฮะก็จัดไปฮะ คือจะตายเนี่ยไม่ซีเรียสเลยนะแต่อีลินต้องเล่นต่อไม่ได้เนาะแล้วฆ่าได้ฮะ สำหรับตัวฟอร์เรนอะตอนเราพยายามฆ่าเขาครั้งที่แล้วอะเรารู้อยู่แล้ว damage เรา ไม่พอฆ่าเขานะก็จะมีแค่ carry คนเดียวที่ มีของพอที่จะฆ่าเขาได้ก็เซเลกาจัดให้ฮะเรียบร้อยฮะ จบเกมฮะชนะพวก hack map นะฮะ เจอแบบนี้ก็ report ไป เอาให้มันโดนแบน ID ไปยาวๆนะฮะ ประมาณนี้แหละวิธีการเจอกับ hack map ก็คือฟาร์มหาเงินแล้วเล่นไฟใหญ่นะฮะไอ้ไฟย่อยๆดักพุ่มอะไรแบบนี้ใช้ไม่ได้ผลเพราะมันเห็นเราเนาะ ตอน report นะฮะ ก็อย่าลืมเขียนรายงานไปชัดๆนะฮะ ว่า Hack Map นะฮะ GM เขาจะได้ เข้าใจง่ายๆเนาะ ดูตรงสกอร์นะฮะ 0-0 นะ อันนี้คือระบบเขาจับได้พอสมควรอยู่นะ ไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่แบบจับก็ไม่ได้ คะแนนก็ออกมาเป็นตัวเลขนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ สวัสดีครับ